อย่างเช่นที่เราได้ยินข่าวว่าไปโยนภาระว่าประชาชนต้องไปเอาสำเนามาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนี่ยซึ่งวันนี้ ทางกรมการปกครองอะค่ะเรามีแอปพลิเคชันไทยดีอยู่แล้ว
อ่าใช่
อ่ามันสามารถใช้จากในตัวนี้ได้เลยคุณไม่ต้องไปโยนภาระให้กับชาวบ้านอีก
อืม อืม ครับ
คุณมีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าคนนี้บ้านอยู่ไหน
อืม
และอยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมหรือเปล่า
อืมอืม
มันมันมันไม่ต้องใช้เอกสาร paper อะไรพวกนี้อีกแล้วอะค่ะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกรัฐบาลดิจิตอลน่ะ
ใช่
ใช่ <laughs> ป่ะ
ใช่
เออ
ข้อมูลทุกอย่างมีหมดคุณ
แต่มันมันทำไมท้องถิ่นถึงต้องการเอกสารแบบนั้นเพราะระเบียบมันบังคับ
หนูคิดว่าเขาน่าที่จะยังรับมือไม่ทันเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ก็ยังงงๆกันอยู่
อืม อืม
ก็ก็เลยคิดว่าอ่ะบอกไปก่อนให้ชาวบ้านไปหากันมาก่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็รอก่อนเอาคนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนอย่างนี้มากกว่า
เฮ้ยแต่บางอันเขาก็น่ารักบางอันเขาบอกอย่างนี้เอาเงินไปก่อนคือลงลงออนไลน์
ค่ะ
ค่ะ
ลงออนไลน์เอาเงินไปแล้วค่อยตามส่งเอกสารคือยังไงเขาต้องตามส่งเอกสาร
มันจริงพวกนี้มันดึงมาได้จากทางเอ่อ
ใจดีนะ
data ทั้งหมดอยู่แล้ว
ผมยังโหลดแอปมาบัตรประชาชนตัวเองเลย
ใช่มันมีอยู่ในนั้นหมดแล้วค่ะ
ใช่ป่ะ
ถ้าถ้าใครมาบอกให้อิ่มต้องถ่ายเอกสารนี่อิ่มโมโหมาก
มีคนแซวเลยนะคนดูของเราน่ะในข่าวอ่ะเขียนมา
เออ
ค่ะ
ที่เก็บภาษีแม่งรู้จักทุกบ้านเลยทุกซอกทุก
จะ
จริงจริง
ซอย <laughs> อย่างเงี้ย
ทุกเม็ดคือตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนนะคะจัดแจงให้หน่อยได้
เอ อ ใครต้องสั่งการให้ตัดขั้นตอนที่ยุ่งยากออกไป
อิ่มคิดว่าอันเนี้ยทางปภสามารถทำได้นะคะอาจจะเป็นการทำเรื่องขึ้นมาให้ทางผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือทางมทหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อนุมัติไปตามลำดับได้หรือถ้าหากว่าท่านกลัวมากแบบกลัวจะผิดกลัวจะไม่ไม่ได้
อืม
แบบมีปัญหาที่หลังก็เอาเข้าครม.ไปพูดคุยกันเลยก็ได้ว่าเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะงดเว้นยกเว้นได้อย่างไรบ้างนะคะอิมคิดว่าประชาชนเข้าใจ
อ่า ยกเว้น อ่า อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้เราช่วยกันตรวจสอบนะคะว่าบ้านนี้ มีได้หรือยังบ้านนั้นยังไม่ได้ทำไมบ้านนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมานั่งดูกัน
อืม ฮะ
ซึ่งซึ่งมันไม่ยากถ้าทำ
อืม
นั้นตอนที่เราทำงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหานี้เหมือนกันข้าราชการแบบติดขัดไม่กล้าแต่อิมก็จะสั่งการไปบอกว่าทำเลยทำให้เร็วที่สุดแล้วดูว่าติดขัดตรงไหนแล้วเรามานั่งแก้ไขกันค่ะ
อืม
ตอนนี้